ฝรั่งมีลูกเมียหนีเที่ยวเมืองไทยไปหลอกสาวๆวาดฝันให้ ยาวไกลโอ้ยพอมารู้ซึ้ง ว่ามีลูกมีเมียจุกถึงใจถามเขาออกไปเขาก็บอกว่าเออจริงฉันมีลูกมีเมียแล้ว แต่ฉันก็แฮปปี้ได้มาเที่ยวกับเธอเจ็บปวดนะคะอุทาหรณ์สอนใจเตือนสาวๆเวลาฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกไม่ว่า เจอกันทางออนไลน์หรือไปเจอกันที่ เนาะพัทยาหรือที่ท่องทำงานก็ตามนะคะจุดขั้นต้นก็คือจุดนี้ว่าเขามีผัวเมียมีเมียหรือเปล่าหรือเขาไปเที่ยวแค่จอยความหวังความฝันที่จะเป็นสามีเราอย่างที่แท้จริงกับตอนที่เราไปอยู่ไปเที่ยวกับเขาแล้วมีความสุขเนาะวาดฝันไว้ยาวไกลในมุมของเรามันจะใช่หรือไม่ลองมาฟังจดหมายนี้เนาะจดหมายนี้ก็ส่งมาถึงคุณชัยเช่นกันเป็นอุทาหรณ์สอนใจเตือนสาวๆทุกคนด้วยความรู้สึกที่โดนฝรั่งหลอกให้วาดฝัน ความสุขอย่างเต็มเปี่ยมที่อยู่ด้วยกันในครั้งแรกมาฟังกันค่ะพี่น้องค่ะ ฉันเขียนจดหมายนี้ทั้งน้ำตาเนาะถึงคุณชัยนะทั้งโกรธทั้งเสียใจ อ่านเพจคุณชัยมาตลอดเห็นคุณชัยเตือนสาวๆหลายๆครั้งวันนี้ฉันเข้าใจแล้วเพราะว่าฉันโดนนะเจอมากับตัวเองเลยฉันรู้จักฝรั่ง ประเทศฝรั่งเศสใน Facebook คุยกันทุกวันส่งรูปสวยๆจากปารีสมาให้ดูวิดีโอคอลมาให้เห็นเมืองฝรั่งเศสที่ฉันฝันมากอยากไป เขาพูดเพราะมากทำให้ฉันเชื่อใจเขาบอกว่าจะมาประเทศไทยมาเจอฉันและฉันพาฉันไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสแล้วจะพาฉันไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสรับรองอนาคตฉัน ฉันหลงเชื่อหมดใจพี่น้องคะเข้ามาเที่ยวเมืองไทยจริงๆฉันดีใจมากพาเขาเที่ยวภูเก็ตพังงากระบี่ฉันขับรถตัวเองนะคะพาไปทุกที่เราอยู่ด้วยกัน2 อาทิตย์เหมือนฝันจริงๆทุกอย่าง เขาจ่ายหมดฉันคิดว่าเจอคนดีแล้วคิดว่าจะได้แต่งงานมีลูกมีครอบครัวเนาะนี่คือความฝันของสาวไทยกับเวลา2 อาทิตย์ที่ไม่มีอะไรขัดตกบกพร่องแต่รถเรา support เขาพี่น้องคะ แต่พอเขากลับฝรั่งเศสเมียเขาส่งข้อความมาบอกว่าเขามีลูกมีเมียแล้วมีลูก2 คนฉันน้ำตาคลอทั้งคืนโทรถามเขา เขายอมรับทุกอย่างตอนนั้นฉันเจ็บปวดมากพูดไม่ออกฉันเพิ่งรู้ว่าเขาทะเลาะกับเมียแล้วมาเล่นโซเชียลหาผู้หญิงไทยมาหลับมานอนด้วยมาเที่ยวเพื่อผ่อนคลาย ฉันโกรธมากเสียทั้งตัวเสียทั้งเวลาเสียใจจนกินข้าวไม่ได้นะคะกินข้าวไม่ลงทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ทำไมไม่เคลียร์เรื่องเมียให้จบก่อน ฉันอยากเตือนสาวๆทุกคนจำไว้อย่าเชื่อผู้ชายฝรั่งง่ายๆนะคะถ้ารักจริงต้องพาเราไปดูบ้านไปเจอครอบครัว ไม่ใช่หลอกให้เราฝันแล้วทิ้งเราไป ร้องไห้อยู่คนเดียวเนาะฉันขอบคุณคุณชัยนะคะที่ มากๆนะคะที่เตือนสาวไทยตลอดให้รู้ทันไม่ให้หลงกลผู้ชายแบบนี้ถ้าไม่มีเพจคุณชัยฉันคง ไม่ตาสว่างนะคะฉันจะจำบทเรียนนี้จนวันตาย ว่าอย่าให้ใครมาหลอกเอาหัวใจไปได้ง่ายๆจากผู้หญิงที่เจ็บจน จำนะและอยากให้เรื่องของฉันเตือนทุกๆคนเนาะ นี่ก็คือความเป็นจริงนะคะ กับฝรั่งหลายๆคนบางทีโกรธเมียงอนเมียหรือบางทีฝรั่งเขาไม่ได้คิดอะไรผู้หญิง ทางนี้เนาะติดลูกอ่อน แล้วก็ควบคุมผัวไม่ได้เหมือนกับ ผัวเมียที่แต่งงานกันกับคนไทยนะเมียคนไทยนี่กัดจมฟันนะไปไหนไปด้วยกันเพราะไม่อยากผิดพลาดนะคะเพราะเราก็ไม่ได้บริสุทธิ์มาเนาะแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไร holiday เหรอเธออยากไปเที่ยว2 อาทิตย์เธอก็ไปสิเงินของเธอ ส่วนที่รับผิดชอบครอบครัวตรงกลางเอามาวางไว้ให้แล้วจบนะเมียที่นี่เขาก็ทำงานแล้วก็ดูแลลูกเต้าเข้าไปทีนี้ผู้ชายบางคนหลอกผู้หญิง ว่ากำลังจะหย่ากับเมียนะฮะ แล้วก็ไปให้ความหวังกับสาวไทยแต่จริงๆแล้วมุมมองหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาต้องการ holiday แบบ happy มีเงิน holiday แล้วแถมมีรถ support ช่วยมีสาวที่ดูแล support ภายใน2 ปีการที่พอกลับมาปั๊บแล้วเมียเขาส่ง Messenger หาเราก็หมายความว่า เขาดูใน Facebook หมายความว่าเขากลับมาแล้วเขาก็ดีกันเพราะว่าเขาไปแล้วเขาก็ happy ใช่ไหมกลับมาเขาดีกันเขาจึงได้ส่ง Messenger นี้มาหาเราได้และเราโทรหาเขาเขาก็ยอมรับนะฮะ ในชีวิตนี่คือความจริงฝรั่งตอแหลมันมีอยู่เยอะฝรั่งที่ หนีเมียไปเที่ยวแล้วไม่คิดจะ จริงใจนะฮะ เนาะแล้วเขาก็กลับมาอยู่กับครอบครัวเขาได้แต่บางคนพอเข้าไปแล้วเขาหลงรักหญิงไทย ก็กลับมาทิ้งลูกทิ้งเมียไอ้ที่เห็นนะที่จะเห็นหลายๆเคสนะกลับมาทิ้งลูกทิ้งเมียก็มีนะอันนั้นจะเป็นประเภทอายุมากหน่อยแก่หน่อยแล้วทางนี้ก็แก่ด้วยนะคะแต่บางคู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นหนุ่มทั้งคู่นะคะและความรับผิดชอบหรือผลประโยชน์ระหว่างเมียและผัว บางคนเนี่ยไม่คุ้มที่จะหย่าร้างกับเมียนะคะบางคนหลักฐานของเมียมีมากกว่าผัวก็มีนะฝรั่งบางคนเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเตือนใจไม่ว่าหนุ่มที่จะไปอยู่กับเรา1 อาทิตย์หรือเที่ยวไปหาเราปีละครั้ง ถ้าเรายังไม่มีโอกาสที่ได้มาประเทศเขาเราไม่รู้เลยว่าเขามีลูกมีเมียจริงหรือไม่มีนะคะแต่การที่สัมผัสได้ถ้าเขาไม่มีลูกมีเมียเขากลับมาเขาโทรหาเราหรือว่าจริงใจต่อเราเขาก็อยากจะให้เราเห็นเนาะในบริเวณบ้านนะคะไม่ใช่เอาภาพสวยแค่รูปอย่างเดียวอย่างโทรเดินคุยตามบ้านว่ามีใครไหมเธออยู่กับแม่ไหมเธออยู่กับย่าไหมเธออยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวอันนี้มันก็เป็นภาพยืนยันนะคะแต่ประเภทที่ว่าถ่ายรูปอย่างเดียวโอ้เนาะเอาเมืองสวยให้เขาดูอย่างเดียวแต่ไม่มีบริเวณบ้านให้ดู เขาก็จะเป็นจุดนี้คือจุดสังเกต นะยายจ๋าขอฝากจุดสังเกตนะว่า เขามีเมียหรือไม่มีเมียและหนึ่งอีกอย่างหนึ่งถ้าฝรั่งบอกว่าเธอต้องรอฉันโทรตรงนี้ตอนนี้ในเวลานี้เวลานี้เป๊ะๆก็คือสิ่งที่เขาเลี่ยงที่จะไม่ให้ลูกให้เมียเขารู้ทุกคน มันก็จะเป็นไปในแบบนั้นแต่ถ้าเขาเป็นหนุ่มแฟร์ๆเอาเวลาทำงานเรารู้ปกติเวลาเย็นเราคุยเราย่อมคุยได้มากกว่าชั่วโมงและเราย่อมเดินไปทุกมุมของบ้านเขานะคะ ก็จะไม่มีใครมาวุ่นวายเนาะในภาพนะคะในการพูดคุยถูกไหมเพราะฉะนั้นนั่นก็คือจุดหนึ่งหลายคนน่ะหวัง holiday ถูกไปจอยเต็มที่เงินของเขานะมีสาวเมืองไทยคอยรองรับแถมมีรถมารับส่งพาขับรถเที่ยวโอ้โหมีความสุขสุดๆประหยัดสุดๆ happy แต่ฝ่ายเราไม่ได้คิดได้ฝันนะฮะ ในมุมเขาเขา joy เพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่มุมเราเนี่ยมันเป็นการวาดฝันแล้วคำว่าหลอกลวงนะคะวาดฝันอนาคตไว้ให้กับเรา พอกลับมา ฝันพังทลายพี่น้องคะเพราะฉะนั้นการจีบการคุยครั้งแรกพูดไปตรงๆฉันไม่ต้องการคบคนที่มีเมีย มาจอยเฉยๆฉันไม่เอา นะเขียนในโปรไฟล์เลยต้องการหาคู่ผู้ช่วยเหลือ นะมีคู่จริงๆหวังที่จะสร้างชีวิตและอนาคตร่วมกัน ไม่ได้ต้องการที่จะเป็น holiday girlfriend เพื่อให้คุณจอยเสร็จแล้วคุณก็กลับไปทิ้งฉัน อันนี้มันก็เป็นการพาดหัวข้อของการคุยหนุ่มออนไลน์ได้แต่ว่าในสัมผัสว่าเราจะเจอแบบนั้นไหมนะคะมันก็ต้องมาทดลองกันจริงๆพี่น้อง นะคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเจอฝรั่งครั้งแรกเนาะหรือไปนอนไปเจอกันไปคุยครั้งแรกยังไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นของเรา ใช่หรือไม่ใช่ก็วัดด้วยเวลา นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแหละคัดคนให้ถูกดูคนให้จังเวลาพูดคุยกันในทางต่างแดนให้สังเกตสังการให้พยายามลากดึงขอชมนู่นนี่นั่นไม่ว่าห้องนอนห้อง กินห้องนั่งเล่นห้องอะไรในบ้านเขาเขาอยู่กับแม่กับอะไรไม่มีปัญหาเขาก็ย่อมกล้าที่จะเปิดให้ดูนะคะแต่ถ้าว่าอุบซ้ายอุบขวาแล้วอุบอิบทำเป็นแอบไปคุยอันเนี้ยต้องระแวงหน่อยนะจ๊ะสาวๆหนุ่มโสดนะเขาต้องเคลียร์ใจแต่ถ้าหนุ่มที่มีปัญหาแวบๆแวมๆแบบนี้อย่าไปเชื่อใจฟันธงว่ามันมีเมียแน่นอน นะอันนี้เจ็บ แถมไปอยู่ด้วยแล้วกลับมาเมียเป็นคน Messenger ไปคุยด้วยซ้ำอันนี้สิ ย้อนถามมาหาผู้ชาย ตกลงปลงใจเขากอดครอบครัวเขาไม่ได้เอาเรานะ ก็เป็นฝันความสุขแค่ได้เที่ยว แต่ฝันสลายเป็นคู่มาไกลมันไม่ใช่ของเราก็สู้ๆเดินหน้าต่อไปสาวเอ้ย